เหมือนเดิมเลยนะน้องก็เหมือนเดิมเลยนะ อืม ตีมอะไรครับวันนี้ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ <laughs> แต่งมั่วครับ
ไป อืมเขาดูแบบ อาจจะไม่ได้เจอเรานานหรือเปล่าวันนี้เขาพูดแบบ พูดคล่องพูดคล่อง
ไปที่เดิมไหมครับหรือว่า
ได้ครับที่อื่นไม่ได้
ฝนตกอีกแล้ว ต้องกางร่มด้วยนะคะรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นไข้ เดี๋ยวไม่สบาย
เป็นไข้อะไรดีครับ ไข้ป่าไข้หวัด
ไม่ชน
ไข้ ไข้อะไรนะครับ ไข้อะไร อะไรนะ
ไข้ ไข้หวัดใหญ่ ไข้ ไข้
ไปทำอะไรที่ชลบุรีครับไข้ที่ชล
ไข้ที่ชน
ไปทำอะไรครับ
ครับ ไม่ได้ไปทำอะไรครับ
อ่ะแล้วเป็นไข้ที่นั่นได้ไงครับ
คงที่ใช่
พูดอะไรครับเนี่ย
<laughs> ไม่เคยได้ยินเหรอครับ มันเคยบอกไปแล้วนะรอบหนึ่ง
ไม่เคยครับอยู่ในกรมไม่ค่อยได้ยินอะไรพวกนี้ครับ
ไข้ที่ชนนะครับ คนที่ใช่ มันไปทางไหนแล้วอีกนะ
อืม
นะ
ลืมทางหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เมื่อต้องกลับไปทางเดิมครับ ออกอุโมงค์
โอเค ออกอุโมงค์
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ตรงไปใช่ไหมครับ
ขวาครับข้างหลังครับข้างหลัง
ตรงนี้
ใช่ครับกลับที่เดิมไม่ใช่ครับไม่ใช่หลังครับหลัง
ฮะ อ๋อ
อ่าใช่กลับที่เดิมครับกลับที่เดิม ขวาครับ ตรงไปแล้วขวาเนี่ยขวานี่เลยครับ อ่าซ้ายครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นขึ้นทางนี้ไปเลยอ่าแล้วก็ลงไปข้างล่างครับ
ทาง
อ่าลงไปเลยครับเนี่ยลงเนี่ยตรงไปตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลย
ซ้ายหรือขวาครับ ตรงไป โอ้
ใช่ตรงเลยครับตรงเลย เห็นไหมเห็นรางรถไฟไหม
โอเคครับนี่ไงแล้วก็ เข้าทางนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อุ้ยอุ้ย อุ้ย คนเก่งจังอ่ะ
ไม่หรอกครับ
เก่งจังเลย
พาไปดูอะไรครับตรงนี้ไม่เห็นมีรถไฟวิ่งเลยครับ อุ้ย
สวยมากเลย
ไหนครับ
นี่ไง ท้องฟ้าพระอาทิตย์ตก
ชี้ใหม่ตรงไหนครับ
นี่ ตรงนี้
อืม
สวยมากเลย เรามาทันพระอาทิตย์ตกด้วย
สวยดีครับ พระอาทิตย์ขึ้นหรือตกนะครับตกใช่ไหม
ตกครับ
อืมแต่ยัง รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
รู้สึกไม่ดีอีกแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่ยอมตอบแชทไง
เอ้า แล้วหนูไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วพี่จะเป็นไรได้ไงเนี่ย
รู้สึกสำนึกครับ รู้จักคำว่าสำนึกไหม
รู้จักแต่ว่าตอนอยู่กับหนูก็ต้อง happy happy happy
รู้สึกผิดนะครับ
ฮะ
ก็รู้สึกผิดนิดนึง
ก็ต้อง งั้นต้องกลับไปแทนตัวเองว่าพี่กับหนู
อืม
มันจะต้องให้รู้สึกผิดแล้ว <giggles>
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลยครับวันเนี้ย มันเกี่ยวอะไรครับไม่เกี่ยวนะครับ
เกี่ยวค่ะ ก็แต่ก่อน เป็นคนบอกเอง อุ้ยอุ้ย
อืมลองข้ามมาไหมครับ
ครับ ต้องต้อง
ต้องอะไรครับ
พี่ต้องหลบไปนะ <chuckles> ไม่งั้นหนูตกนะ
อ๋อโอเคต้องหลบใช่ไหม
ใช่ใช่ มันจะกระโดด อุ้ยอุ้ย หนูเคยตกลงไปตรงนี้ด้วย
มาทำอะไรครับตรงนี้ อืม
มาเที่ยวกับพวกครอบครัวครับ
ระวังตกครับระวังตกระวังตกระวังตก
มาผ่านๆเฉยๆอุ้ยอุ้ย
ไม้ใกล้นี่
อยากอยู่ด้วย
นี่ไงเห็นพอดีแล้วครับนี่ ไหนบอกจะอยู่หน้าไม่ใช่เหรอครับอ่ะอยู่หน้า อืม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 อุ้ย
อืม
เชี่ยเปิดอ้า
ซุปเปอร์ฮีโร่
ลำโพง ลำโพงสองอัน นี่ อุ้ย เก็บดีกว่า เท่อะท้องฟ้าเท่นะครับ เขาเรียกว่าท้องฟ้า อะไรครับแบบนี้
ท้องฟ้า ท้องฟ้า
อืมอืม
เหมือนแสงเหนือเลย
แสงเหนือแล้วครับ
ใช่
แสงเหนือสีเขียวไม่ใช่เหรอครับ
อ้าวมันมีหลายสีเหมือนกันนะ
อ๋อ
<chuckles>
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ครับ
มันไม่มีเหมือนกัน
อ้าว แล้วรู้ได้ไงครับมั่วหรือเปล่าเนี่ย
อืม นิดนิดนิดนึง
อืมเพื่อเป็นการถ่ายโทษเดี๋ยวพาไปนี่ดีกว่า
ไป
เดี๋ยวพาไปทำอะไรบางอย่าง นะครับ กลับได้ไหมเอ่ย โอเค
เอ้ย
เดี๋ยวครับให้ครับ
พระจันทร์สวยเหมือนเดิมเลย
ยังไม่เต็มดวงเลยนะครับสวยเหมือนเดิมได้ไง
เอ้า ก็สวยเหมือนทุกวัน
โกหก
ก็สวย ทุกวันเลย
ไม่ต้องเลย
<laughs> เอ้า ซื้อบ้านหรือยังครับ
ยังครับยังยัง
ยังซื้อไม่ได้
อืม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  สวัสดีครับ อุ้ย แป๊บหนึ่งนะ
อุ้ย
เอ้ยนี่ไม่อยู่อ่ะ มีใครมาเปล่าเนี่ยมีปะฮัลโหล
ครับ ครับผม
มีครับมีคนมาปะ
ครับพี่
มีคนมาปะ มีคนมาไหม
ยังผมยังไม่เห็นใครเลยพี่วันเนี้ย
โอเคครับ ไปไหนมาบ้างครับตั้งแปดวัน
ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
อ้าวไม่ได้กลับไปหา ป๊าป๊าเหรอครับ
ไม่ ก็อยู่ที่นี่ทุกวัน
อ้าว ไม่กลับบ้านแล้วทำไงครับแล้วถ้าเขามาตามทำไงครับ
ทำข้าว ก็กลับบ้างแต่ว่ากลับตอนที่ แบบว่าเวลาที่ที่พี่อยู่หมดแล้วไง
อ๋ออืม ใช่เหรอครับ
ใช่
เขาจะไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่านะครับ
แล้วถ้าเขาว่าขึ้นมาทำไง อืม
ว่ากลับ
อืมอืม
ก็ว่าได้ยังไงล่ะ ก็จะว่าได้ยังไง ไม่เอา
ห้ามหนีออกจากบ้านนะครับผม
ไม่ได้หนีครับเขารู้ว่าหนูมีคนคุย
เออ ไปบอกเขาได้ไงครับอ้าว
ก็บอกทุกคนว่ามีคนคุยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นคุณ
อ๋อโอเคครับ
ใช่
อยากรู้ว่า
ว่า
ท้อบ้างไหมครับ
หืม
แบบ
หมายถึง
เหนื่อยอะไรเงี้ย
เหนื่อยเหรอ
อือฮึ
ไม่นะ เต็มใจ แบบว่า เต็มใจอ่ะ
ไอ้นี่มันบิดผมปะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลครับ เออ แล้วแก๊งล่ะครับออกจริงๆแล้วเหรอ
ไม่ได้อันนี้แล้วครับหมายถึงว่า
เขาไม่
ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้อยู่แล้วมันไม่มีเวลาเล่น
อื
ใช่
ม
แต่เวลาแบบมีสงครามไม่ได้ช่วย
อย่างงี้ก็ไม่เป็นมาเฟียแล้วดิ
ใช่เป็น
อ้าวยอมรับเลยเหรอว่าเป็นมาเฟีย
มาเฟีย
ผมกลัวเนี่ย
<chuckles> ผมไม่เคยเป็นมา
ผมลูกชาวประมงนะ
คุณบอกคุณเป็นลูกนายพล ลืมเหรอ
โอเคครับ
ตัวเองก็เป็นลูกนายพล
ใช่เหรอครับ
อืม
ผมมาเป็นลูกนายพลแต่จริงๆแล้วคือผมทำหลายอาชีพไง
ครับ เหมือนกันครับ
เออ
ชื่ออะไร
เชื่อครับ
<chuckles> เชื่ออะไรครับ หมายถึงอะไรเนี่ย
แบบ ทำหลายอาชีพ พ่อก็เป็นอะไรนะครับ พ่อก็เป็นมาเฟียลูกก็เป็นมาเฟียผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณทำงานนะ
อืม ทำงานอ้าวแล้วถ้าไม่ทำงานจะเอาข้าวที่ไหนให้คนกิน
ก็ คุณอาจจะไป
เรา
ให้ เอ้ยไม่สิคุณอาจจะแบบพกเงินมาอยู่แล้วไง
เราไม่มีหรอกครับเรา เราเคยขายพริกมาก่อนจะมาทำข้าวน่ะ แต่ข้าวที่เราทำเรา ทำอย่างเดียวเราไม่ได้ขายนะเราทำให้คนกินคนเดียว
อืมฮึ โอเค ไปส่งหน่อยครับ
หือ
ได้ไหมไปส่งหน่อย
ได้ได้ จะไปส่งที่ไหน
เดี๋ยวขับไปครับอย่าลืมขับรถกลับนะครับ
ได้ครับได้
อืม เดี๋ยวรู้สึกผิดอยู่แล้วอะ พูดอย่างนั้นได้ยังไงวะ ผมเห็นข้อความคุณแต่ผมไม่อยากตอบ พูดไปได้ไงอ่ะ พูดอะไรออกไปอ่ะ พูดได้ไงวะ